สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องผู้เลี้ยงแกะที่ดีกันนะคะ สำหรับจุดประสงค์การเรียนรู้ในวันนี้คือ หนึ่ง รู้จักลักษณะและหัวใจของผู้เลี้ยงแกะที่ดี สอง ผู้เลี้ยงแกะที่ดีมีความเกี่ยวข้องกับเราอย่างไร สาม รู้วิธีการตอบสนองการปฏิบัติตนต่อผู้เลี้ยงแกะ ก่อนที่เราจะศึกษาพระวจนะคำของพระเจ้า เรามาร่วมใจกันอธิษฐานเพื่อขอการทรงสถิตของพระเจ้าอยู่กับเราในวันนี้ และขอพระองค์ประทานสติปัญญา ความเข้าใจให้กับเราในการเรียนวันนี้ด้วยกันนะคะ ให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระเจ้า ผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด ผู้ทรงเหนือกว่าทุกสรรพสิ่งที่พระองค์ทรงสร้าง ข้าพระองค์ทั้งหลาย ขอสรรเสริญพระองค์ ในความรักมั่นคงของพระองค์ ขอการทรงสถิตของพระองค์ เคลื่อนไหว และสัมผัสใจเราทั้งหลายในการเรียนวันนี้ ขอพระองค์ประทานสติปัญญา ความเข้าใจให้กับเรา ในการศึกษาพระวจนะคำของพระองค์ในการเรียนวันนี้ด้วยเถิด อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า ค่ะ ก่อนที่เราจะไปดูกันว่าผู้เลี้ยงแกะที่ดีนั้นเกี่ยวข้องกับชีวิตของเราอย่างไร เรามาดูความหมายของผู้เลี้ยงแกะกันก่อนนะคะ ว่าหมายถึงอะไร ความหมายผู้เลี้ยงแกะ คือ ผู้ดูแลเลี้ยงดูฝูงแกะ ให้ลูกแกะมีร่างกายสมบูรณ์ แข็งแรง ส่งเสริมพัฒนาการในการใช้ชีวิตที่ดี และคอยปกป้องไม่ให้ลูกแกะได้รับอันตราย ต่อไปเรามาทำความรู้จักกับลักษณะของแกะกันนะคะ แกะเป็นสัตว์เคี้ยวเอื้อง กินอาหารประเภทพืชและหญ้าเป็นหลัก มีขนหนาฟู ออกลูกเป็นตัว และเลี้ยงลูกด้วยน้ำนม แกะเป็นสัตว์ที่มีการได้ยินเสียงที่ยอดเยี่ยม และมีสัญชาตญาณในการตามกัน และอยู่รวมกันเป็นกลุ่ม พวกมันจะวิ่งหนีจากสิ่งที่ทำให้พวกมันตกใจ และจะอยู่รวมกันเป็นกลุ่มใหญ่ เพื่อคุ้มครองซึ่งกันและกัน จะเห็นได้ว่า แกะเป็นสัตว์ที่ชอบสังคม และที่สำคัญ เมื่อฝูงแกะมีผู้เลี้ยง พวกฝูงแกะนั้นจะจำเสียงของผู้เลี้ยงมันได้ และมันจะตามเฉพาะเสียงของผู้เลี้ยงเท่านั้น ดังนั้น พระคัมภีร์ได้เปรียบเทียบคริสเตียนหรือผู้เชื่อในพระเยซูคริสต์ว่าเป็นฝูงแกะของพระเยซูคริสต์ที่จำเป็นจะต้องได้รับการดูแลจากพระองค์ เพราะพระเยซูคริสต์ทรงเป็นผู้เลี้ยงที่แสนดีของเราทั้งหลาย พระองค์จะทรงเลี้ยงดูเราด้วยอาหารแห่งชีวิต คือพระวจนะคำของพระเจ้า พระองค์จะทรงปกป้องเราไว้จากศัตรูทั้งหลายที่จะเข้ามากัดกินชีวิตของเรานั่นเอง ต่อไปเรามาดูความหมายของแกะกันนะคะ ความหมายของแกะ คือ ผู้ที่ต้องอยู่ในการปกป้องหรือการดูแลของเจ้าของ เพราะถ้าหากไม่มีการปกป้องอาจได้รับอันตรายได้ ผู้เลี้ยงแกะเกี่ยวข้องอย่างไรกับชีวิตของเรา คำว่าผู้เลี้ยงแกะเป็นคำเปรียบเทียบถึงผู้เลี้ยงดูชีวิตและจิตวิญญาณให้อยู่ในทางชอบธรรม ต่อไปเรามาดูว่าใครคือผู้เลี้ยงแกะในชีวิตของเรากันนะคะ โดยศึกษาพระธรรมเอเสเคียลบทที่สามสิบสี่ข้อที่สิบสอง เอเสเคียลบทที่สามสิบสี่ข้อที่สิบสองกล่าวไว้ว่า เหมือนผู้เลี้ยงแกะเสาะหาฝูงแกะเมื่อเขาอยู่ท่ามกลางแกะของเขา ที่กระจัดกระจายไป เราจะเสาะหาแกะของเราเช่นนั้น และเราจะช่วยพวกแกะให้รอดพ้นจากสถานที่ทั้งหลาย ซึ่งพวกเขาได้กระจัดกระจายไปอยู่เมื่อวันที่มีเมฆและมืดทึบ จากพระธรรมตอนนี้นะคะจะเห็นได้ว่าพระเจ้าพระบิดาได้ทรงประทานพระเยซูคริสต์พระบุตรองค์เดียวของพระองค์เข้ามาในโลกนี้ เป็นผู้เลี้ยงที่แสนดีของเราทั้งหลาย พระองค์ได้เสาะหาเราซึ่งเป็นแกะของพระองค์ เพื่อจะช่วยเราทั้งหลายให้รอดพ้นจากสถานที่ซึ่งเราทั้งหลายได้กระจัดกระจายไปนั้น เพื่อให้เข้ามาอยู่ในการปกป้องดูแลของพระองค์ พระองค์ทรงปกป้องเราที่เป็นลูกแกะของพระองค์ด้วยทั้งชีวิตของพระองค์ พระองค์ทรงยอมตายบนไม้กางเขน เพื่อจะนำมนุษย์ทุกคนให้กลับมาเป็นฝูงแกะที่อยู่ในความรักและการปกป้องดูแลของพระองค์นั่นเองค่ะ ในพระธรรมยอห์นบทที่สิบ ข้อที่สิบเอ็ด ได้กล่าวถึงผู้เลี้ยงแกะที่ดีได้อย่างชัดเจนแล้วว่า เราเป็นผู้เลี้ยงแกะที่ดี ผู้เลี้ยงแกะที่ดี ย่อมสละชีวิตของตนเพื่อฝูงแกะ ทีนี้เราจะเห็นแล้วนะคะว่า ลักษณะของผู้เลี้ยงแกะที่ดี คือการสละชีวิตของตนเอง เพื่อฝูงแกะ ไม่เห็นประโยชน์ของตนเองเป็นหลัก แต่เอาใจใส่ฝูงแกะด้วยความรัก ปกป้องฝูงแกะด้วยชีวิต และเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับฝูงแกะค่ะ ต่อไปเรามาดูวิธีการตอบสนองต่อผู้เลี้ยงแกะกันนะคะ หนึ่ง มีการเชื่อฟังพระเจ้า สอง มีหัวใจที่ยำเกรงพระเจ้า โดยการไม่ทำบาป และดำเนินชีวิตในทางชอบธรรมของพระองค์ สาม สร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับพระเจ้า โดยการอธิษฐาน และใคร่ครวญพระวจนะคำของพระองค์อย่างสม่ำเสมอค่ะ สำหรับวันนี้ก็จบบทเรียนลงแล้วนะคะ ขอพระเจ้าอวยพร สวัสดีค่ะ